สำหรับ feeling คนซ้อนนะ บอกได้คำเดียวว่าสบายมาก แต่ตอนที่เราขับมันจะมีระยะทางหนึ่งที่เขาทำถนนใหม่ใช่ไหมทีนี้น่ะ
อัตราเร่งเนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่ทั้งที่ว่าปกติผมก็จะขับคนเดียวเนาะแต่อันนี้ซ้อนสองซ้อนหมูมาเอ้ยมันบรรทุกหนักมา <laughs> ก็ยังรู้สึกว่าอัตราเร่งของเขาทำได้ดีเยี่ยมอยู่ ทั้งจังหวะเร่งแซงต่างๆนานา แล้วก็จะเป็นในส่วนของสิ่งที่ชอบอยู่ แล้วก็ชอบต่อไปก็คือ สวัสดีครับ พบกับผมบอลไรเดอร์กับเจ้า Forza350 คู่ใจคันนี้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะครับมีผู้ขับขี่มาด้วย 1 ท่านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็มีธุระที่จะไปทำที่ต่างจังหวัดนะครับ
ใช่
ก็เลยถือโอกาสนี้ว่าอยากที่จะทดสอบ feeling การขับขี่เจ้า Forza350 คันนี้นะครับทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนว่ามีความรู้สึก feeling เป็นอย่างไรบ้าง เราก็จะไปทดสอบในส่วนของสมรรถนะรถกัน หรือว่าจะเป็นว่ายางกากจริงไหมโช้คแข็งจริงไหมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะมีคำตอบให้ได้ชมกัน เราก็จะเดินทางไปวันนี้ก็ระยะทางก็ประมาณ 200 กิโลเมตรรวมไปกลับนะครับ ก็น่าจะทดสอบได้แล้วแหละว่า feeling ความรู้สึกจะเป็นอย่างไรนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าคนซ้อนเนี่ย
ไม่มีประสบการณ์ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องรถเลยนะครับ
ใช่
ผมก็ลากเอามาทำคลิปวันนี้นะครับ
อืม
ซึ่งปกติทั่วไปก็จะขับแต่เฉพาะรถยนต์นะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพามาแว้น
ใช่ขับแต่รถยนต์
พาไปซิ่งดูว่า feeling มันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวลุยกันเลยครับผม สวัสดีครับ ทักทายกันอีกรอบนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะไปทำการทดสอบ feeling การขับขี่ทั้งคนขับและก็คนซ้อนกัน วันนี้ก็ได้น้องเจนนี่แหละครับ มาเป็นหนูทดลองให้เราในวันนี้ เราก็เริ่มจากอำเภอบึงโขงหลงนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นฝายชะลอน้ำบึงโขงหลง ช่วงเย็นๆก็จะเป็นสถานที่ที่ชาวบึงโขงหลงจะนำรถมาล้างกันที่นี่ และก็เล่นน้ำพักผ่อนหย่อนใจกัน ส่วนที่เห็นภูเขาอยู่ไกลๆนู่นครับ อันนั้นก็คือจะเป็นอุทยานแห่งชาติภูลังกา เป็นที่ที่คนจะไปขึ้นถ้ำนาคา ถ้ำนาคีกัน ด้านบนนี่บอกเลยว่าสวยมากๆ อุทยานแห่งชาติภูลังกาสามารถกางเต็นท์ได้นะครับ ตอนเช้าๆ สามารถขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ด้านบนหน้าผานาคีได้ แต่ว่าใครที่จะมาแนะนำให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนขึ้นนะครับ การทดสอบในวันนี้บอกเลยว่าพบเจอทุกสภาพถนน ทั้งถนนที่กำลังก่อสร้าง ถนนคอนกรีต ถนนลาดยาง ถนนลูกรัง เพื่อที่ว่าจะได้ทดสอบให้ตรงต่อการใช้งานจริงๆ ในชีวิตประจำวันของเราครับ เราก็มีทั้งการทดสอบระบบเบรก ระบบโช้ค โช้คนี่แข็งจริงไหม สามารถใช้งานออกทริปไกลๆไหวหรือเปล่า ยางเดิมติดรถเป็นยังไง อัตราเร่งต่างๆครับ แต่หลักๆเลยก็คืออยากที่จะรู้ว่าขับขี่ไกลๆเนี่ยคนซ้อนจะรู้สึกยังไง เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็คือใช้รถประจำอยู่แล้วครับ และเผื่อหลายๆคนครับที่กำลังจะออกรถหรือว่าเพิ่งได้รถมาแล้ว อยากที่จะไปออกทริปเดินทางไกลๆ ก็ไม่แน่ใจว่ารถเดิมๆนี่จะไหวไหม เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังกันอีกทีครับ อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคนซ้อนเนี่ยเขาไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องรถนะครับ ก็โดนผมหลอกมาให้ทำคลิปแลกด้วยการพาไปคาเฟ่เลี้ยงชาบูหมูกระทะอะไรก็ว่ากันไป สำหรับการขับขี่นะครับ ผมมองว่าเรื่องของท่านั่งรู้สึกว่าสบายมากๆ ขับขี่ไกลๆค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเมื่อยเท่าไหร่ ถ้าเป็นถนนคอนกรีตหรือว่าเป็นถนนลาดยางนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นถนนที่ว่ามีผิวขรุขระหรือว่าตกหลุมบ่อยๆ อันนี้ สะเทือนถึงตับไตไส้พุงกันเลยทีเดียวเชียวสำหรับระยะทางในวันนี้ไปกลับโดยรวมประมาณ 200 กิโลเมตร จุดหมายปลายทางของเราก็คือจะเป็นในตัวจังหวัดนะครับ เพราะว่าของเราเป็นอำเภอที่ไกลที่สุดของตัวจังหวัด ห่างกันกว่า 80 กิโลเมตรครับ ไปกลับจริงๆประมาณ 170 กว่ากิโลเมตร แต่ว่าเราก็ขับไปนู่นไปนี่บ้าง รวมๆก็ประมาณ 200 กิโลเมตร ตอนนี้ก็ขับมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ใกล้ที่จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำธุระเสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวมาพบกันท้ายคลิปครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่อำเภอบึงโขงหลงเช่นเดิมนะครับ เราก็จะไปสรุปในส่วนของฟีลลิ่งการขับขี่คนขับแล้วก็คนซ้อนให้ได้ฟังกัน ไม่รู้ว่าคนซ้อนจะรู้สึกยังไง แต่ว่าส่วนตัวผมตอนนี้รู้สึกปวดก้นอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาฟังความรู้สึกของคนขับแล้วก็คนซ้อนกันครับ ว่าจะตอบโจทย์การใช้งานสายทัวริงไหม ท้ายคลิปมีคำตอบให้ได้ชมกันครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้เราก็ไปทำการทดสอบเจ้า Forza 350 คันนี้มาเป็นที่เรียบร้อย ทั้ง feeling ความรู้สึกคนขับแล้วก็คนซ้อน เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์คนซ้อนก่อนแล้วกัน ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ที่พาไปซิ่งมาเมื่อกี้นะครับ ระยะทางรวมๆก็ค่อนข้างที่จะไกลเอาเรื่องอยู่ ไปกลับก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวของผมตอนนี้ก็รู้สึกปวดตูดนิดหน่อยนะ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์มาสอบถาม ความรู้สึกของคนซ้อนกันครับ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรครับ
ค่ะ
ที่ขับไปเมื่อกี้
สำหรับ feeling คนซ้อนนะบอกได้คำเดียวว่าสบายมากเบาะนี้ใหญ่มากเลยเวลานั่งเนี่ยสบายมากแล้วก็ทำให้เราไม่เมื่อยนะคะเพราะว่าเคยนั่งรถมอเตอร์ไซค์มาทุกคันเลยทีนี้นะพอนั่งมอเตอร์ไซค์นะรู้สึกว่าเบาะมันแคบ
ครับ
ในระยะทางไกลๆใช่ไหมทีนี้พอมานั่งคันนี้สบายแต่ตอนที่เราขับ
อ่าฮะ
มันจะมีระยะทางหนึ่งที่เขาทำถนนใหม่ใช่ไหม
<laughs>
ทีนี้นะพอทำถนนใหม่ตกหลุม
ครับ
รู้สึกว่าแข็งเจ็บตูดมาก
อ่าฮะ อันนั้นจริงๆจริงๆพี่ตั้งใจขับไปกระแทกหลุมเลย
อ่า
เพราะว่าอยากที่จะรู้ว่าโช้คเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าเราอยากที่จะ ทดสอบสถานการณ์จริงๆว่าการใช้งานในชีวิตประจำวันเราต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้นอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้แบบหลุมใหญ่มากนะครับเดี๋ยวต่อเลยต่อเลย
อืม ใช่พอตกหลุมรู้สึกเจ็บตูดอ่า
<laughs> รู้สึกเจ็บตูด
แล้วก็ มีรถกระบะแล้วก็รถสิบล้อขับผ่าน
นะฮะเป็นยังไงบ้าง
รถนิ่งมากเลยปกติ
อ๋อ
ปกติน่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์ธรรมดารถจะสั่น
ครับ
รถจะสั่นแล้วก็ส่ายแต่รถคันนี้นะนิ่งมาก
อือฮึ
ใช่มันทำให้เรารู้สึกว่าปลอดภัยดีนะคะ
อ๋อ
อืม
อัตราเร่งก็ทำได้ดีนะครับ
ใช่
แล้วก็ตอนที่ตกหลุมรู้สึกว่ามันกระแทกแรงเกินไปใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องของโช้คนี่แหละ ถ้าขับนานๆเป็นยังไงตอนที่ขับนาน
ขับนานขับนานถ้าถนนปกติธรรมดาถนนลาดยาง
ๆครับ
ก็จะไม่เหนื่อยใช่
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย <laughs>
ไม่เหนื่อย <laughs> ไม่เหนื่อยนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่า มีทางขรุขระล่ะ
ขรุขระ ไม่แนะนำให้ขับทางขรุขระ เพราะเจ็บมากเจ็บตูดมากเพราะว่าเวลาเราขับทางขรุขระใช่ไหมคะ
<laughs> ครับ
มันจะทำให้ โช้คแข็ง
โชกโชก <laughs>
คัดคัด โช้ค
อ่ะต่อต่อ
มันจะทำให้เบาะแข็งมากค่ะ
จริงจริงๆเบาะมันไม่ได้แข็งเบาะมันเนี่ยมันนิ่มอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า ตอนที่ขับไปในโช้คมันแข็งจนเกินไป
โช้ค อืม
คนขับก็เลยรู้สึกว่าตอนที่มันกระแทกเนี่ยมันทำให้สะเทือนอะไรประมาณนั้นน่าจะประมาณนี้ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีละอืม
ไม่มีละ โอเคอันนี้ก็เป็น feeling ของคนซ้อนนะครับทีนี้เดี๋ยวมาลองดูว่าคนขับอย่างผมเนี่ยที่ใช้งานเจ้า Forza 350 ทุกวันเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างซึ่งความรู้สึกของผมนะอันดับแรกก็จะเป็นในส่วนของอัตราเร่งเลยแล้วกันอัตราเร่งเนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่ทั้งที่ว่าปกติผมก็จะขับคนเดียวเนาะแต่อันนี้ซ้อน2ซ้อนหมูมาเอ้ยบรรทุกหนักมาก็ยังรู้สึกว่าอัตราเร่งของเขาทำได้ดีเยี่ยมอยู่ทั้งจังหวะเร่งแซงต่างๆนานาการนั่งครับท่านั่งก็รู้สึกว่าขับขี่ระยะทางไกลสบาย ไม่รู้สึกเมื่อยอะไรแต่ มันจะรู้สึกปวดตูดก็ตอนที่ว่าเราตกหลุม
ตกหลุม
มีการกระแทกหลุมเพราะว่า เอาจริงๆนะเจ้าโช้คเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันแข็งจนเกินไปถ้าเปรียบเทียบกับราคารถนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของสิ่งที่ชอบ อยู่แล้วก็ ชอบต่อไปก็คือจะเป็นเจ้าชิวหน้าตัวนี้ครับ ชิวหน้าตัวนี้บอกได้เลยว่าชอบมากๆเพราะว่าตอนขับขี่ไกลๆเนี่ย ตอนที่มันต้านลมเราก็ปรับขึ้นตอนที่ว่าเราร้อนๆเราก็ปรับลงซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆในส่วนของนอกเหนือจากจุดอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็น feeling นะครับทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนเผื่อว่าหลายๆท่านที่ว่าต้องการที่จะออกเจ้า Forza คันนี้บางคนก็ขับคนเดียวหรือว่าบางคนจะมีแม่บ้านมีแฟนต่างๆนานาที่จะซ้อนไปด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์รีวิวให้ฟังกันในวันนี้ ขอกระซิบนิดนึงครับก็คือว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะนำเจ้า Forza คันนี้ไปเปลี่ยนโช้คกันแล้ว นี่ โช้คเดิมนี่ถือว่าไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เลยคิดว่าจะนำเจ้า Forza ไปเปลี่ยนโช้คกัน คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วแหละที่จะใช้โช้คเดิมติดรถมา คลิปหน้าก็จะเปลี่ยนเป็น Profender X Series เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปรอติดตามชมกันว่า feeling มันจะเป็นยังไง ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวก็จะลากเข้าไปด้วยนะไปทดสอบว่าระหว่างติดรถเดิมๆมา แล้วก็โช้คแต่งมันจะแตกต่างกันยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของยาง เจ้ายางติดรถอันนี้มานะครับ ก็คือ ถ้าโดยส่วนตัวนะครับของผมเนี่ยขับระยะทางก็ ยังถือว่าไม่ค่อยไกลเท่าไหร่100 กว่าโล แล้วก็ระยะเวลาในการขับก็ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงอะไรประมาณนั้น ความเร็วที่ผมขับเนี่ยประมาณ 100ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมถือว่ายางติดรถเดิมเนี่ยสามารถใช้ได้ แล้วก็ถ้าเป็นพื้นถนนทั่วไปก็สามารถใช้ได้ ของเราเนี่ยทดสอบทั้งถนนขรุขระแล้วก็ถนนลาดยางปกติทั่วไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นถนนที่มีความเปียกก็อาจจะลื่นนิดนึง แล้วก็การใช้ความเร็วต้องมีการระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ก็จบกันไปนะครับ ในส่วนของการรีวิว feeling การขับขี่ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ ขับขี่ปลอดภัยทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ